ฉันตื่นเต้นมาก ทุกคนเชื่อไหมคะ สาวคนโปรดของพวกคุณน่ะกำลังจะแต่งงานแล้ว แต่เอาจริงๆ ใครพอจะรู้บ้างว่าเจ้าก้อนฝีที่ขึ้นอยู่ตรงตามตัวเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แบบฉันรู้ว่ายังไม่ควรพูดตอนนี้หรอก แต่ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เรากำลังจะมีลูกน่ะ มันเป็นอาการข้างเคียงได้หรือเปล่านะ ไซมอนเอาแต่บอกว่าฉันน่ะคิดมากไปเอง แต่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ปกติเลย ฉันคิดผิดใช่ไหม เอาล่ะ ตอนเนี้ยต้องไปแล้ว ถ้าใครรู้หรือเคยเจออะไรแบบนี้ ฝากบอกไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามด้วยล่ะ แต่การเน่าเปื่อยกลับแย่ลงเรื่อยๆ เธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัว กลัวถึงชีวิตตัวเอง แต่ไซมอนกลับยังคงยืนยันว่าเธอจะรู้สึกดีขึ้น แค่ฉันอยู่ตรงนั้น แม้มันจะฟังดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย เธอมองไปที่กระจกผ่านไปเพียงแค่สามวัน ตั้งแต่เธอเจอไซมอนครั้งล่าสุด ผิวหนังบริเวณชายโครงของเธอก็เริ่มหดหาย เผยให้เห็นหัวใจที่ยังเต้นอยู่ภายในอย่างชัดเจน ฉันไม่เห็นอะไรเลย ลองดูให้ดีๆสิ ตรงนั้นไง เห็นนั่นไหม ฉันมั่นใจว่าเมื่อกี้ฉันเห็นรูโบตรงแขนของเธอนะ จริงดิ ฉันไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะ แน่ใจนะว่าอ่านแฟ้มคดีถูกนะ พูดแบบนั้นมันกวนประสาทนะ แถมยังดูถูกกันด้วย ดูนี่สิ มันเขียนไว้ชัดเจนเลยว่ากระบวนการเน่าเปื่อยจะมองเห็นได้ก็ต่อเมื่ออยู่ใกล้ตัวผู้ป่วยเท่านั้น เฉินกับคอสเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วย หญิงสาวนอนนิ่งอยู่บนเตียง เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ก็สามารถมองเห็นบาดแผลของเธอได้อย่างชัดเจนมากขึ้น สวัสดีครับ ผมชื่อหมอคอส และนี่คือเจ้าหน้าที่เฉิน เจ้าหน้าที่ ฉันเข้าใจว่าหมอมาตรวจ แต่นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมถึงมีเจ้าหน้าที่มาด้วยล่ะ พวกเราไม่ได้มาจากโรงพยาบาลแห่งนี้ แต่เรามาจากอีกหน่วยงานหนึ่ง หน่วยงานที่เชี่ยวชาญกับกรณีแปลกประหลาดแบบของคุณน่ะนะ อ๋อ ค่ะ เออ แต่อยากจะบอกว่าน่าจะมาเสียเที่ยวแล้วล่ะ เพราะตอนเนี้ยฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย นี่เหรอที่เรียกว่าดีขึ้นน่ะ ฉันมองเห็นกระดูกซี่โครงของคุณเลยนะ คุณน่าจะมาเมื่อวานนะ จะได้ถือหัวใจของฉันไว้ด้วยซะเลย คุณหมายความว่ายังไง ตอนนี้คุณกำลังฟื้นตัวนะ เออ ก็ตั้งแต่ไซมอนกลับมาทุกอย่างก็ดีขึ้นเลยล่ะ เหมือนที่เขาบอกไว้ไม่มีผิด แล้วไซมอนคือใคร คู่หมั้นของฉัน แล้วก็ partner YouTube ของฉันด้วย คุณเคยดูช่องเราหรือยังอ่ะ ชื่อว่า The Sweet Chic Duo ไม่นะ เราไม่มีเวลาดูช่อง YouTube หรอก แหม น่าจะลองดูสักหน่อยนะ คุณเฉินอาจจะดังมากก็ได้ใน YouTube อ่ะ มีลุคอะไรแบบนั้นเลยรู้ไหม ว่าไปนั่น จริงๆก็มีคนเคยบอกเหมือนกันนะ ว่าหน้าผมเนี่ยเหมาะกับทีวีเลยล่ะ ใครเป็นคนบอกล่ะ คนคนนึงน่ะ ใครล่ะ คุณอยากจะรู้ไปทำไมกัน บทสนทนายังคงดำเนินไปอย่างมีจังหวะ ก่อนที่ประตูห้องจะเปิดออก นั่นไงเขามาแล้วคนของฉันหวัดดีที่รัก แล้วพวกเขาเป็นใครกันน่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะ พวกเขาบอกว่ามาจากหน่วยงานอะไรสักอย่างที่ดูแลกรณีแปลกๆแบบของฉัน ไซมอนมองไปที่คลอสแล้วเลื่อนสายตาไปยังเฉิน จากนั้นเขาก็ปาลาเต้ใส่เฉินทันที กาแฟกระเด็นกระจายเต็มตัว ให้ตายสิ เพิ่งจะซักชุดนี้เองนะ เฉินเอามือแตะที่หูฟัง คลิปคีเรามีคนหลบหนี ขอให้เปิดทางเข้าออกทั้งหมด ผมจะไล่ตามไป เขารีบเดินออกจากห้องตรงไปตามทางเดินในโรงพยาบาล ท่านครับ เรามีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ทุกจุดทางออกแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร งั้นเฝ้าไว้ให้ดี ผมจะลงบันไดหนีไฟไปดูเอง เฉินผลักประตูเหล็กเปิดออกพร้อมกับก้าวลงบันไดหนีไฟ เขาชะโงกหน้าลงไปมองที่ชั้นล่างสองสามชั้นถัดไป ไซมอนยืนหยุดอยู่กลางบันได เขาเงยหน้าขึ้นมามองอย่างตกใจดวงตาเบิกกว้างหยุดเถอะฉันไม่อยากจะไล่ตามแล้ว แต่ไซมอนกลับหันมาหาแล้วรีบวิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต เฉินถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะดึงปืนกระบอกเล็ก เขายกขึ้นเล็งจับเป้าให้ตรงเป๊ะ เสียงปืนดังเบาๆ เงียบกริบจนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกดอกพุ่งปักไปตรงคอของไซมอน ไซมอนชะงักมองขึ้นมา แล้วในที่สุดก็ล้มฟุบลงไปบนพื้นบันไดอย่างไร้สติ คลิปคีปรากฏตัวขึ้น ยิงได้สวยนะ แน่นอน จับเขาใส่กุญแจมือ แล้วไปรอที่รถได้เลย เฉินเดินกลับไปที่ห้องผู้ป่วย แต่เมื่อเขามาถึงเหลือเพียงแค่คอสนั่งอยู่บนเก้าอี้เพียงลำพัง เกิดอะไรขึ้น จับได้แล้วเขาอยู่ในรถเรียบร้อย แล้วผู้หญิงล่ะ เคลื่อนย้ายด้วยเฮลิคอปเตอร์ส่งไปที่ไซต์สิบเจ็ดแล้วล่ะ คุณได้ข้อมูลอะไรเพิ่มจากเธอไหมเพิ่งหมั้นกันแล้วก็ตั้งครรภ์เธอเหมือนจะเริ่มเน่าเปื่อยเมื่ออยู่ห่างจากไซมอน แต่เมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้ง อาการก็ฟื้นตัวปกติ งั้นแสดงว่าไซมอนเป็น เอส ซี พี สินะ อาจจะใช่ แต่เดี๋ยวเราคงได้รู้กันที่องค์กร แล้วนี่มันอะไรกัน ทำไมต้องวางยาสลบเธอด้วย เราไม่ได้ทำร้ายเธอหรอก แค่มันจะง่ายกว่านี้ถ้าได้คุยกับใครบางคนทีละคนโดยไม่มีอะไรรบกวน อะไรกันเนี่ย นี่มันผิดกฎหมายแล้วนะ พวกคุณกำลังละเมิดลิขสิทธิ์ของเรา แล้วคุณทำอะไรกับมาลีล่ะ ฮะ ผมเหรอ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ในทางกลับกันเนี่ย ผมน่ะกำลังช่วยเธออยู่ต่างหากล่ะ ถ้าไม่มีผมเธอก็ไม่มีอะไรเลยนะ ที่คุณพูดมันหมายความว่ายังไง มาลีน่ะ เธอป่วยทางใจนิดหน่อย พอเข้าใจใช่ไหม เธอมักจะคิดว่าผมทิ้งเธอไป ทั้งที่ไม่จริงเลย บางทีเธอก็รักผมแทบตาย อีกไม่กี่นาทีก็หันมาเกลียดหน้าผมซะแล้ว เธอโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีคนอย่างผมน่ะ คนที่คอยเข้าใจเธอ เพราะงั้นคุณถึงทำแบบนี้กับเธอใช่ไหม เพื่อให้เธออยู่กับคุณตลอดเวลา เพื่อปกป้องเธอ ใช่ ผมหมายถึงเออไม่ไม่ใช่ ผมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ฉีดยาสลบ scp สี่หนึ่งหกแปด สอง แล้วปลุก scp สี่หกแปด หนึ่ง เดี๋ยวนี้ เออ นี่ฉันอยู่ที่ไหน ใจเย็น ใจเย็น มาลี ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว ไซมอนล่ะ เขาโอเคไหม เขาสบายดี อยู่บนเตียงข้างหลังเธอไง กำลังนอนหลับอยู่ อ๋อ โอเค เธอเข้าใจใช่ไหมว่าทำไมเราถึงต้องให้เขาอยู่ใกล้ๆเธอตลอดเวลา ก็คิดว่านะ เวลาที่เราแยกจากกัน ฉันจะเริ่มเน่าเปื่อย ถูกต้อง แล้วเธอรู้ไหมว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะ ฉัน ฉันไม่แน่ใจ มันเริ่มขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อน หลังจากที่เราถ่ายวิดีโอล่าสุดกัน ไซมอนบอกว่าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ฉัน เรื่องหมั้นเหรอ ไม่นะ เรื่องนั้นมันเกิดก่อนหน้านั้นหลายสัปดาห์แล้ว ของขวัญวาเลนไทน์ต่างหาก มันแปลกนิดหน่อย แล้วนั่นคือช่วงที่ทุกอย่างเริ่มต้น มาลีชะงักไป สีหน้าเริ่มเปลี่ยน เดี๋ยวก่อน คุณกำลังจะบอกว่าไซมอนเป็นคนทำแบบนี้กับฉันเหรอ ไม่มีทางอ่ะ เขาไม่มีวันทำแบบนั้น เรายังไม่ได้กล่าวหาอะไรเลยนะ แหวน เขาให้แหวนวงนี้กับฉัน คุณแน่ใจนะ แน่ใจจริงๆ หรือว่านั่นคือต้นเหตุของทุกอย่าง ใช่มันเริ่มตั้งแต่ฉันใส่แหวนนี่ แต่ทำไมทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับฉัน เราคงต้องสอบถามไซมอนอีกครั้ง พอเถอะพวกคุณเนี่ยมัวแต่ใช้ยาสลบกับเขาอยู่ได้ ถ้ายังทำแบบนี้อีกมีเรื่องกับฉันแน่ นายมีปัญหากับเขา แปลว่านายมีปัญหากับฉันด้วย เข้าใจใช่ไหม นายหัวแข็ง โอเค แล้วแต่เลย เล่าให้เราฟังเรื่องแหวน แหวนเหรอ ลืมมันไปเถอะ ทำไมล่ะ เพราะแหวนมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้มาลีเริ่มเน่าเปื่อย เวลาที่เธอไม่อยู่ใกล้คุณใช่ไหม พวกคุณไม่เข้าใจหรอก ไม่มีใครเข้าใจ มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้น เธอไม่รู้เลยว่าผมทำแบบนี้เพื่อเธอ ผมยอมลำบาก ยอมเสียสละ ก็เพราะว่าผมรักเธอ รักมากขนาดนั้น เธอต้องเข้าใจให้ได้ว่าความเจ็บปวดที่แท้จริง คือการต้องอยู่ห่างจากผม แค่นั้นแหละ เธอจะได้รู้ซึ้งว่าผมทำอะไรให้เธอบ้าง เขาคว้าร่างของมาลีที่ยังหมดสติไว้ในอ้อมแขน ตะโกนใส่เธอราวกับจะปลุกให้ตื่น ด้วยพลังแห่งความคุ้มคลั่ง เข้าใจไหมมาลี ฮะ ผมทำสิ่งนี้เพื่อเธอ แต่เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอก สิ่งเดียวที่เธอควรรู้ก็คือ ตอนเนี้ยเธออยู่กับผมแล้วตลอดไป เพราะฉะนั้นถ้าพวกแกคิดจะปากพล่อย แล้วตอนนั้นก็จะไม่มีมาลีเหลืออยู่อีกเลย ดวงตาของมาลีค่อยๆลืมขึ้นช้าๆ เธอมองตรงไปยังใบหน้าของไซมอน ไม่จำเป็นต้องบอกเธอแล้วล่ะ ไซมอน เธอไม่ได้ถูกวางยาสลบ ไซมอนหันไปมองคอสด้วยสีหน้าฉงน ก่อนจะค่อยๆหันกลับไป สายตาของเขาปะทะเข้ากับดวงตาคมชัดของมาลี ที่ตอนนี้ลืมตาขึ้นและจ้องเขาอยู่ตรงหน้า โดยไม่มีคำพูดใดๆ เธอได้ยินทั้งหมดแล้ว scp สี่หนึ่งหกแปด คือแหวนวงหนึ่งที่ประดับด้วยอัญมณีโอปอลรูปหัวใจ คุณสมบัติพิเศษของแหวนนี้จะแสดงออกเมื่อถูกสวมโดยผู้ที่รู้จักในชื่อ scp สี่หนึ่งหกแปด หนึ่ง คือหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ส่วน scp สี่หนึ่งหกแปด สอง คือชายวัย ยี่สิบสี่ ปี ชื่อไซมอน หากมาลีไม่สวมแหวนหรืออยู่ห่างจากไซมอนเกิน สอง เมตร ร่างกายของเธอจะเริ่มเน่าเปื่อย โดยเริ่มจากหัวใจ แต่ถ้าอยู่ใกล้กันและสวมแหวน เธอจะฟื้นฟูอย่างช้าๆ อาการบาดเจ็บจาก scp สี่หนึ่งหกแปด มาลีจะเห็นความเสียหายได้จากวิดีโอหรือฟิล์ม คนอื่นจะเห็นร่องรอยเน่าเปื่อยได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในที่เดียวกับเธอ แม้ไซมอนจะถูกสอบสวนหลายครั้ง แต่เขายังปฏิเสธที่จะเปิดเผยที่มาของแหวน อย่างไรก็ตาม จากคำพูดบางอย่างของเขา นักวิจัยเชื่อว่าเขารู้ถึงคุณสมบัติแปลกประหลาดของมันตั้งแต่ก่อนจะมอบให้เธอแล้ว เรื่องราวของความรักที่กลายเป็นพันธะหลอนจึงปิดฉากลงในห้องสอบสวนที่เย็นยะเยือก เมื่อความจริงถูกเปิดเผย คนที่เคยบอกรักสุดหัวใจกลับกลายเป็นต้นเหตุของความตายช้าๆที่ไม่มีใครมองเห็นนอกจากเธอ และเธอก็เพิ่งรู้ความจริงในตอนที่เขาคิดว่าเธอยังไม่ตื่น การสัมภาษณ์นี้ถูกเพิ่มลงใน scp สี่หนึ่งหกแปด scp สี่หนึ่งหกแปด หนึ่ง และ สอง ถูกกักกันตัวในห้องขังรูปแบบมนุษย์ที่มีการปรับปรุงเพื่อรองรับการอยู่ร่วมกันของทั้งสองที่ไซต์ สิบเจ็ด scp สี่หนึ่งหกแปด จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของ scp สี่หนึ่งหกแปด หนึ่ง ยกเว้นในช่วงเวลาทดสอบ อัปเดตเมื่อ สามสิบ เดือนมีนา สอง องพันสิบเก้า เนื่องจากความไม่ร่วมมือของ scp สี่หนึ่งหกแปด สอง ในการปฏิบัติตามโปรโตคอลการกักขัง scp สี่หนึ่งหกแปด หนึ่ง และ scp สี่หนึ่งหกแปด สอง จึงต้องถูกใส่กุญแจมือไว้ด้วยกันตลอดเวลา ยกเว้นในช่วงเวลาทดสอบ อัปเดตเมื่อวันที่ สาม เดือนเมษายน สองพันสิบเก้า เนื่องจาก scp สี่หนึ่งหกแปด สอง ยังคงมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงกับ scp สี่หนึ่งหกแปด หนึ่ง จึงต้องอยู่ในอาการโคม่าโดยการกระตุ้นจากยาตลอดไป scp สี่หนึ่งหกแปด หนึ่ง และ สอง ยังคงต้องถูกใส่กุญแจมือด้วยกันตลอดเวลา ในกรณีที่ scp สี่หนึ่งหกแปด หนึ่ง แสดงอาการไม่ยอมปฏิบัติตามโปรโตคอลการกักขัง และไม่ต้องห่วงพวกเรายังมีเวลาเยอะแยะในการศึกษาวิจัย scp สี่หนึ่งหกแปด ความรักที่ลวงหลอนกระชากหัวใจ จบการบันทึกเทป